สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ความหวงเป็นเหตุ เอ่ยปากบอกเลิกฝ่ายชาย มารีญา พูนเลิศลาภ เคยเอ่ยปากยุติความสัมพันธ์ยูทูบเบอร์ดัง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักคู่หนึ่ง ที่ตอนนี้โลกเป็นสีชมพูหวานหวานสำหรับคู่รักของนางงามสาว มารีญา พูนเลิศลาภ และสิงห์วรรณสิงห์ประเสริฐกุล หลังจากที่ประกาศเปิดตัวเป็นแฟนกัน จวบจนวันนี้ก็เป็นเวลา สี่ ปีกว่าแล้ว และมีโมเมนต์หวานออกสื่ออยู่บ่อยๆ แต่สาวมารีญานั้นก็ยืนยันว่ายังไม่พร้อมแต่ง มีบางช่วงที่เรารู้สึกว่าเราก็อยากจะมีลูกเหมือนกัน แต่พอเรามาดูสถานการณ์โลก สถานการณ์สังคมแล้ว เราก็คิดหนักเหมือนกันเรื่องแต่งงาน และคุยกันอยู่เรื่อยๆ เราก็ต้องปรับจูน เวลาเราคุยกันเรื่องนี้ก็จะมีทั้งซีเรียส มีทั้งขำๆกันไป เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของเรา มันยังเป็นเรื่องของความฝัน ก็ต้องคุยอยู่นั่นแหละ และล่าสุดนั้นคู่รักอย่างวรรณสิงห์มารีญา ก็ได้ควงแขนออกมาพูดคุยในรายการ Club Friday Show ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่มารีญานั้นยอมรับว่าเคยเอ่ยปากขอยุติความสัมพันธ์กับฝ่ายชาย เพราะเคยผิดหวังจากผู้ชายไทยมาก่อน เลยมองว่าผู้ชายไทยนั้นจะต้องหลายใจแน่เลย และก็มีโมเมนต์หนึ่งที่วรรณสิงห์นั้นต้องไปเจอกับคนหนึ่งที่อาจจะเคยคบกันมาก่อน ซึ่งเราก็เกิดรู้สึกหวง และไม่อยากจะอยู่ในวังวนแบบนี้ ก็เลยบอกเลิกกับอีกฝ่ายหนึ่งว่าขอยุติความสัมพันธ์ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ